สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องแฟนเพจ นะครับ ที่อยู่ในช่องรถแห่ ศิลปินอีสานออนทัวร์พร้อมกับช่อง YouTube ของ โหน่งวิชิตชัย Channel ครับ พี่น้องครับเมื่อนี้นะครับ วันนี้เราจะเคลื่อนย้ายอุปกรณ์เครื่องเสียง นะครับ เข้าไปเซ็นเข้าไปซ้อมกันอยู่ใน ร้านนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันร้อนแล้วก็เสียง มันดังมันออกไปรบกวนเพื่อนนะครับ จารย์ต้อมเพชรยังนี่
อัปเดต mix ครับ
อัปเดต mix โอ้ ครับครับว่า ไมดัส M32 สองตัวได้นี่พี่น้องว่าแม่นตัวเดียวได้นี่ ตั้งเรียงกันอยู่นี่ เอามาอัปเดตซะนะ เอามาอัปเดต
กำลังสิว่าเครื่องคือใหญ่แท้ลืมมาสองอันอีก
นี่บอร์ดไฟเก่า อันนี้บอร์ดนี่เสียวไปไว้หน้าร้านนะครับ แต่ว่าบอร์ดใหม่ เป็นดิจิตอลเขาเอาไว้ในร้านให้เก่า ตัวนี้เป็น X32 ครับพี่น้องครับ เขากะ บ่ได้ใส่ก็สิเก็บเข้ากล่องคือเก่า เพราะนี่ใส่ตัว Midas M32 Lite นะครับ อยู่ข้างในเขาก็ใส่ตัวหนึ่งข้างนอกก็ใส่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง เอ้า ท่านมอด
ครับ
กินยัง
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเพิ่งมาฮอด
ครับผม บ่
ก๋วยเตี๋ยวครับข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
เอาบ่ถ่ากินแกงเขียวหวาน
ห้องท้องกันครับ
เจ้
ครับผม บ๊ายบายยังกินไหม
ไปยกออเดอร์กล่อง
ครับผมเดี๋ยว
เขาก็ใส่กล่องไฟฟ้านั่นแหละซ้อมชุดที่จะเอาลงหน้าร้านนั่นแหละ
ห้องท้องก่อน เดี๋ยวกองไฟฟ้าครับ ครับ
ไปสร้างแม่ครัวครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมต้อมจารุวัฒน์ เฮ็ดยังนี่
แกงเขียวหวานครับ
โอ้แกงเขียวหวาน นี่ข้าวปุ้นน้ำมันก็สิดีเนาะ
นั่นมาสิซื้ออยู่เด้ว่างั้น
ไปซื้อมาเต็มไป สาวมูนจากสกลนคร
เอาจักบาทเลย
ฮะ
เอาจักอัน
เอามาโหลดเอามาโหลด
มาโลนึง โล2 โลไป
มันหลายบท
โลละ25 บาท
เอาใหญ่ของเขาไปในร้านนะครับ พี่น้องเนี่ย
แล้วยงธุรกิจมันเลยต้องมา เบิดแล้ว
ไปขอไปเบิ้งในร้านพี่น้องขอไปเบิ้งในร้าน
สลับ
มีอย่างงงๆเศร้าๆ
ต้องงมหาอยู่ครับ เน็ตมันค้างครับ
มันอยู่ไกลโพดเด้ ไปพี่น้องพาพี่น้องขอไปเบิ้งในร้าน ด้านข้างครับ ไปได้ อาจารย์ฟื้นไป
ครับ ฟื้นแล้วครับ
ฟื้นไปเอาดีๆ
มื้อคืนผมย่านผมมันนอนตื่นสวยเลย ฟ้าวหนีไปนอนก่อนหมู่
อ๋อ นี่ครับ ชุดนี้ล่ะ ว่าสิใส่ไว้หน้าร้าน เขาหาอหย่างมาฮองพื้นนำเด้อ เนี่ย ให้มันนั่นตั้งตรง อันนี้คือเฮาบ่ได้ซ้อมใส่ชุดใหญ่นะครับ เฮาทุกอย่างเราจะซ้อมใส่ชุดเล็ก เครื่องเสียงชุดน้อยที่ว่าจะเอาไปลงหน้าร้านนะครับพี่น้อง เนี่ย จัดเป็น อันตู้นี้เขาจักทางนี่ ซาวเทคนี่ สองทางทางเดียว
อันนี้ผมต่อจากพี่เอ
เห็นไหม
ครับ แม่นครับ
นั่นแหละ ลองเบิ่งบ่ฮู้ ใบเดียวเอาอยู่เลย เพราะว่ามันสองใบ
ลองเบิ่งตัวนี้ด้วยก็ได้ครับ
โอ้ มันเป็น
ทางเดียวละ
ครับ เข้าสายเดียวครับ
เออ แก้ว
เนี่ยคือไฟเอาไว้นะ ข้างหลัง ตรงไหมครับบอส
นั่นละ โอ้
มันบ่ตรงแล้ว
มันสูงโพด
มันสูงโพด
ออกไปอีก
บ่ได้ บ่ได้
สุดตรงกลางตรงนี้อีก น้ำมัน น้ำ
เอาไม่ อันนี้บ่ได้หรอก
หันไม่อันต่ำๆ กว่านี้ มันน้อยเดียว ไม่อัดเลยตัว จันแป้น ไม่อัดที่เขาปาดแล้วไหม ไม่อัดนานๆ นะ
มันสูงโพด
เหล็กก็ได้ เหล็ก เออ เหล็กกล่องน้อยเดียว
โอ้
ประมาณนี้จาน
เหล็กกล่อง เหล็กกล่องอันสี่เหลี่ยมน้อยเดียว เนี่ย อันนี้เป็นบูธดีเจครับ หม่องมิก หม่องไลฟ์สด หม่องปรับไฟ ปรับเครื่องเสียง อยู่นี่เบิดพี่น้อง แต่ว่าเอาของออกเบิดแล้วเหรอวะ หกๆ ในจังหน่อย ครับ อันนี้เอามาหยังนี่
ไม้มันติดคอ
นั่นละ บ่เอา
เฮ็ดเป็นอยู่ไป เอา
บ่ เอามิกไว้ วางไว้หม่องใกล้ปลั๊กนี่ก็
อ๋อ ครับ
เสียบ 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 เสียบแจ็คเข้าเครื่องดนตรีเลยตัว อันนี้มันมีหยังแน่นี่ นี่
บ่รู้ ย่านน้ำหาเอามาเบิดเลย
บ่เอาไปไว้พุ้นละ มันสิหก เพราะเขาสิล้าง เออ เขาสิล้างร้านอยู่เด้ อันใดเฮาเอาเข้ามาแต่ว่าอันนี้เฮาใส่ มันติดคอ มีแต่สิเอาไปไว้ในห้องละ มันบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ดอก มันติดคอ
ตัวนี้มันเป็นของไม่ได้เลยครับ
บ่ก็เสียบเขานั่นเลย เสียบสายสัญญาณเขานั่นเลย
นี่ใกล้ๆนี้
แม่น เขาบ่ได้ไปมีคุณเด้
นั่นโอ้ยคือกันคือกัน
เอาฝาแล็กมาปิดอันมิกตัวนั้นไว้ เฮ็ดหยังอ่ะ
มอดจอเข่า
อ๋อ จอเขานี่ หุงข้าวพี่น้อง มาตากแดด ไฟฮอดบ่
ยังครับ อยู่ซื่อกับลุกไปเลยไหมครับ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ บ่ต้อง บ่ได้ยกไปเด้ เอาไว้นี่เด้ แม่น ปิดฝาไว้ซื่อก็ปิดล็อกฝาไว้นำ เอาไว้นี่ก่อน เอาไปแต่เครื่องเสียงก่อน ปิดฝาไว้ ปลั๊กเปิก เก็บเข้าไว้ในกล่องในลังมันเด้อ
เอาโน้ตบุ๊กออกกันนะ ไอ้มิง
อันนี้สายชาร์จแบตของ iPad เด้อต้อม
ครับ ใส่รหัสไปเลยครับ
รหัสอิหยังก็จำบ่ได้คือกัน เพราะว่า iPad ลูก เฮาก็บ่ต้อง เอาในนี้บ่มีบ่
เออ แล้วสิอัปเดต
อัปเดตบ่ได้
มันขึ้นมาอีก
Apple ID Apple ID หยังน้อ บ่จักเลย เดี๋ยวให้เอิ้นไปถามแม่มัน เอามิกไว้ข้างเทิงเวทีนั่นล่ะ แล้วจั่งไปปรับ iPad เอา ปรับโทรศัพท์เจ้าของก็ได้ตั๊ว น้อยๆ เครื่องน้อยๆ หนึ่ง เขาบ่ได้ใช้เครื่องใหญ่ บ่ซั่นนั่น ไอ้เอิ้นเอา Apple ID มันก็ได้ อัปเดต ย้ายเข้าร้านครับพี่น้อง ย้ายเข้าร้าน
เอาว่าเราแค่ล็อกจี เรียนเป็น
ย่างไปเบิ่งในร้านนี่พี่น้อง ย่างไปย่างมานี่ แหล่ก็มอง ตากแดดก็มองเลย แก้ว เฮายกตัวนี้ขึ้นนั่น เทิงนี้เลยเด้อ บัดหาได้ลองเสียบเบิ่งนี่ น้อยๆ มีเครื่องก็ตั้งข้างล่างนี่ล่ะ ย้ายเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ แล้วต่ออีก อุปกรณ์สายเล็กๆน้อยๆ กินข้าวกินน้ำเสร็จกะสิซ้อมกันซั่นตั๊วบัดนี้ ส่วนในร้านนี่พนักงานเขาสิมาทำความสะอาดครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ข้างในมันเปิดบ่ทันได้ แต่ว่าฝุ่นมันหลายเขาเลยสิมาทำความสะอาดก่อน เราจะทำด้านนอกนะครับ ย่างไปจอบเบิ่งก่อนซั่น ทางออกมาเนี่ย ออกทางพี้ ออกทางพี้ ตอนนี้เพิ่นพักเที่ยงกินข้าวครับ ครับ พอดี เห็นโครงหลังคา อาจจะมุงเร็วๆนี่แหละครับ เก็บดิน ไถดินเข้า อัดน้ำอัดดินเข้าไปก็สิเทพื้น เอา 5 มื้อ แล้วบ่บุ แล้วบ่แล้วก็สิเปิดครับ ว่าแต่มีหลังคา ว่าแต่เทพื้นแล้ว บ่ยาก เอาครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ ในช่อง YouTube ของโหน่งวิชิตชัยแชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ